หลุมพรางการลดน้ำหนักเลเวล1นะครับ ข้อมูลอ้างอิงจากเล่มนี้นะครับ ผอมทันทีสุขภาพดี 100% นะครับ ของหมอแบงค์ เล่มนี้ก็โอเคนะ ดีพอสมควรเลยนะครับ ดูตรงนี้ครับ นิยามของการลดน้ำหนักเลเวล1นะครับ คือสนใจแค่พลังงานต่ำอย่างเดียว ไม่ได้สนใจสุขภาพของคุณเลยนะครับ ตัวอย่างนะ การกินยายับยั้งความหิวหรือการฉีดยานะครับ ลดความหิวนะครับ คอร์สละหลายหมื่นบาท ยากลุ่มนี้จะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทของคุณ เมื่อคุณไม่หิวกินน้อย คุณก็ได้พลังงานน้อย น้ำหนักคุณก็ลดแน่นอนนะครับ ก่อนคุณจะเลือกทางนี้คิดให้ดีถ้าน้ำหนักคุณลดได้ด้วยยาแปลว่าคุณเลิกใช้ยา น้ำหนักคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ความหิวคุณก็กลับมาเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิม คุณจะกลับมากินแบบพายุเข้าเป็นที่มาของคำว่าโยโย่นั่นเองครับ ข้อมูลแน่นๆเลย แล้วก็เนื้อหาอีกพรึบเลยนะครับ เป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักแบบยั่งยืนเนาะ เล่มนี้จัดไปในตะกร้านะครับ